เหลือง
เนี่ยมึงด้วย
ตัวนี้แดง
มันจะทำมาแล้วของแกเลย
บังมาด
ลงกับบังเอียด
เรียบร้อยแล้วบังมาดบังมาดว่าไม่ชวนแล้วอืมเลยเหลือง
นี่ตั้งเอาลง
แล้วมาบอกว่าไม่ชนนี่น้องจ่า
เออ นี่ดูแดงนี่ตัวนี้ชอบนะตัวนี้ดูแดง
เอาบังจ่าเอ้ยบังก็อยากกลัว
โอเคทุกคน
นี่ กดคลิปดิกดคลิป เปิดเลยมาเปิดคลิปเล้งไปมึงมึงมึงเห็นเอาแล้วไง
โอเคทุกคนวันนี้เรา
บังเอียดเลย
โยนเข้าไปนี่
ปลาซีมัน
โยซับวันนี้ผมจะมาอยู่กับ
อะไรนะ
บังเอียดเสียนปากกัดครับ
ทำอะไรนะ
มาทำไมนะเรามาทำไมวันนี้
มาจับปลาหัวกัวครับ
นี่เรามาจากที่ไหน
มาจากที่กองไครับ
ของใคร
ครับ
นี่ยกทีมมาเลย
ครับ
กะว่าเอาหมดบอไหม
เอาหมดบ่อเลยครับ
โอ้ยสวยของเต้แล้วแล้วนี่ที่ไหนครับ
อามัดครับ
บังอามัดใช่ไหมวันนี้บังอานัทนำเองเลยใช่ไหม
ครับ ทำเองครับ
มาดูกันว่าบังอามัดได้กี่ตัวในวันนี้นะ
แบบ
ไปเลยไหม
ไปเลยครับ
ไป let's go
ไป let's go
อ่า
จับโบกัวแข่งจับโบกัวกัน เล่ดิว่าบังเอียดได้กี่ตัวเอ้าเรียบร้อยศูนย์หมดแล้วกัว
เป็นจับบัววันนี้ แล้ว แล้วบังเอียดเบิร์ด มาบังจ่าถ่ายบังเอียดกันนะ
เรียบร้อย
ได้ไหมเออบังจ่า
ได้
ม่วงบังเอียดถ่ายเองนะ
โอเคเพราะว่า
ทุกคนเรามาถึงหมายแล้วปลาลอยดีนี่
ลอยแล้ว
ลอยแล้วบังจ่า
ลอยแล้ว
จะลงเนี่ย
นั่นน่ะหลวด
อ๋อวิ่งแล้วเนี่ย
หลวดหลวดเก้ามุมเลย
เลยน้ำโดนกันดิน
ได้ไหมกะกะว่า
ไม่ไม่น่าพลาด ถ้ามีดำเนินการเองจ้ะ โอ้แดงแป้งลงจ้ะ
อู้ตัวนี้ใหญ่กว่าเลยมึงเหยียด
เดี๋ยวตัวนี้ก่อนเลย
แคบแคบแคบวางเห็นอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวกว่าเลย
เออ
ไหน
นู่นนู่นนู่นหล่อวัวอยู่นู่น
ตัวนี้จ้ะ
นั่นนั่นนั่นเห็นเลยมั้ย
ตัวนี้ก่อน ไหนตัวไหน
นี่เหรอ
นิ้วตัวบนกลางกลางกวดป้องน้ำ
โอ้ใส่ถุงตัวนี้ก่อนแล้วมันเจ้าตัวนี้ใช่ได้อยู่
อ๋อ
ขอได้ไหม
เห็นเลยมั้ยนอนเนี่ย
เอาลูกพี่เอาจัดเอา
ขอขอได้
กลับกลับได้เลยเลย
เออนั่นน่ะ
ไหมเงียด
เอาใส่
เลย
นั่นน่ะร่องตัว
ถุงก่อน
ขอได้ไหม
ใส่ถุงเลย
ผมขอได้ไหมเงียด
นี่นะ เล่นะ
ลวดเร็วมันตัวนั่น
นั่นน่ะ
โอ
นั่นเลยตัวลังนั่นแหละ
น้ำจ้าน้ำจ้าโลน้ำจ้า
้
มึงเหยียดโอ้โอ้เรียกก่อนให้มันเห็นเลยยัง
ขอได้
นี่
เออ
ไหมเงียด
จ้าลาย
มึงจะขอได้
โอ้หล่อเหลืองเนาะ
โคนเลย โอ้โห
นู่นนู่นนู่นตัวตัวนู้น
ขอได้ไหมมึงจะ
เดี๋ยวได้เล่งตักอะไรก่อนตักอะไรมา
อ่ะมันตักเลยก่อนได้ไหมอันน่ะลวด
โอ้ยเงี้ยเงี้ย
เยอะเยอะเยอะมันเร็วด้วย
จะได้ ไอ้ปืนต้องคุณเอาดักไปร้าน ดักร้านหน่อยดักร้านหน่อยเอาแต่มันกินแก้ววิ่งเคย เอาหยิบมา
เขาวิ่งเคยได้คนนั้นแหละ
เอาตักเลยฮึบ
ลวด
อัลลอฮ์
นั่นนั่นออกมานี่เลยเงี้ย
ไม่เลยเงีย
นี่จ้ะ
ลวดขึ้นมานั่นปลากี่เตือง เหลืองทุกคนปลาตัวนี้
ไม่ทันเริ่มจ้ะ
อืม
เงียบเดินน้ำเพื่อนมัน เงียบไล่ก่อน
ตัวเติบ
โอ้เนี่ยเนี่ยกัน
โอ้นู่นบางเหยียดวิ่งแล้วเมื่อกี้
เนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยรอเมียนี่เมียนี่จ้า
ตัวใหญ่มากเลย
อืม
รอเมียนี่เจ้า
ตัวนี้บางเหยียด
โอ้ จอเมียนี่ไงเตอ
เอาแต่ตุงก่อนเนาะ
เก็บก่อนลูกพี่โล จ้า
ไปไปไป
เอาลูกพี่
นั่นทุ่งเด็กเด็ก
ใส่ไปกับตัวนั้นเลย
ไปไปกับตัวนั้นเลย
ตัวนั้นเลยเออ
เอา
เหม็นไงเตอะ
เอา
ใช่ใช่ให้มันทำความรู้จักกัน
เล่ก่อนเล่ก่อนเอา
ให้มันจ่าอะไรที่ผ่านไหม
ตาปันมันกัน เอาตากล้องปันไหม
ได้อยู่เลย
เจอไหมลูกพี่เอาไหม
โอ้
อืมดูอ่ะนุ
สวยเลยนี่
อืม
เจอไหม
พุงอ้วนเลยตัวเมีย
พุงเปล็ดๆเลย
เอ้ย
โอ้ยาวเลยดำพื้นแล้ว
เล็ด
หางเหลืองนะครับตัวนี้ดู
เติมน้ำอีกไหมมันจะ เติมน้ำอีกไหมอ๋อพอก่อน
ได้แล้วได้เลย น้ำไม่ต้องใส่มั่ง ดูไปอยู่ป่าดูเหรอ
วิ่งไปนี่มาเอาก่อนวิ่งไป
กล้องเรากล้องเรา
วิ่งบางเอียเลย
เห็นเลยไหม
ระดับบางเอียดเทียนปากราด
เห็นอยู่ไหม
อยู่ใต้น้ำที่ จับใต้น้ำที่จ้ะ
อันนี้บังมา จ้า
อืม
ใหญ่ไหมตัว
อุ้ย
หลวดใจหาย
ลวดตรงเนี้ย คนนึง มันไม่นู่นมันนักไม่ได้ใต้น้ำเลยนะ
หลวดใจหายทุกคนเออ
รวดเลย
ไม่นักตัวนี้เดียวเลย
ไปไงไหม
นั่นน่ะเห็นไหม
อู้ โอ้ my god
เจนได้
what the hell ปลากัดไหมนี่งูเนี่ย
อืม
ตัวกูอ่ะ
ตัวตัวตัว
อืมกลัว
โอ้ตัวนี้ตัวเรานี่โรยแต่ว่าน้องจ๋าเนาะ
ตัวเหลืองนี่โรยหนักจัง ตัวเหลืองนี่ชัดเจน
ตัวเมีย
ตัวนู้นรอยวาลูเดียวน้องจ๋าที่ไม่ได้หรอ
เลย เลยนู้ทุกคน
อย่าขบกันไหมนี่ไม่ขบกันนะ
หางวงเรียบร้อยพร้อยเลย
อ่า
ตามท้องเรื่องเลย โอเคไปเลยกันต่อนะครับ
ไหนบนนี้ลงได้ใช่ไหมเดียว
ลง
ก็
ได้
ได้ไหม
จะประมาณนี้นะครับ
ได้ตัวเลยได้คนตัวเลย
มาทีมานบางเหยียด หกเจ็ดคนนะครับเต็มหมด
ไหนเลยดิดิดิ
มาล่ากัน ตัวไม่ใหญ่ของพวกนี้
จริงเหรอนุ่งไปได้ที่มึงตัด
ตัวไหนวะ
ไหนดิ
มาจะ
ไหนเลยตัวใหญ่ไหม
อ่านับปื้อเอา
ตัวใหญ่ไหมเลย
โอ้นูตัวนี้น็อตโนตัวโน
ตัวเล็กนี่บ้าง เล็กเว้ย
อ่าเดี๋ยวจะไม่แนวตั้งดี
เด็กปืนว่างบง
ดู
ยำมัดชานเลย
มันเย็ดลงเร็ว
โอ้ย
มันเลยอยากพอนำนำมัน
มันมันมันเลยอ่ะมันจับยากแค่ว่าเดี๋ยวพวกนี้มันได้มามันเงี้ยเปลี่ยนไงเฮ้ย
เด้
นู้นเลยนู้นปลาวิ่งเอาไปนู้นเนาะ นู้นใหญ่เอาไป
ไหนเลยตัวใหญ่ไหม
นู้
ไหนเลย
นู้ปลาตัวนั้น
มันยังอยู่ตัวนึงเหรอตัวนี้อ่านั่นเลยนั่นนะตัว
ลองจ้า
นั่นน่ะนั่นนั่น
นั้นเลยเลย
จัดไป ได้จัดไป
โอ้นี่ก็เหลือง
ผมก็ดีกว่า
อ๋อโอเค
เดี๋ยวเลยตักได้คนเดียวจริง
ยกยก
จับยากเลยไงตีกว้างมานะนะ
ไม่ใช่ปัญหามันจ้ะ
โอ้บังเกียรทหารมา
อืมเลย
ครับ
หลวดออกไปดูแล้วเงี้ย
ขึ้นเลยขึ้นเลย
เห็นอยู่ไหมนะ สาไปดังเพี้ยวเลย
นั่นแหละนั่นแหละ
เข้าแล้ว
นั่นแหละ
วับเข้าแล้ว
เอง
เอาใส่ใส่ตุงไม้ใส่ตุงไม้เอา
ของใครของใคร
เอาให้ลูกพี่เลยลูกพี่ตามลูกเดียว
เอาเอา
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
ใส่ถุงไปเลยใส่ถุงนั่นแหละ
แยกเอ้ยใส่ใส่ตุงเดียวนะ
ของใครของใคร
เออสวยอยู่
โอ้ย
นี่นะตัวนี้
อืมไหนเอามาเลย
อ่าน้องมันตามมาแล้วให้เลยทีให้เลยทีน้องจ่า
เอานี่
น่า
ว้า
อะไรไปดู
น้องจ้า
ห้ามมัดไปดู
เดี๋ยวตรงนี้เลย
อ๋อ
เอาลบเอามูมี
ตัวนี้ของเราเงี้ยดู
จริงเหรอ
เออ
เอาตายมันจะท้ายมีกัน
เหลืองในกันล่ะนี่
ท้ายมีกัน
ล็อกหน้าจอได้เลยของเงีย
ห่วงผมเดี๋ยวนัว
เอา
ไปดี
แล้วก็ขีดเลยมันจ้า
เอา
นั่นน่ะไอ้
ผม
โอ้ยตัวนี้ไม่ไหวเลย
ไปดูเลย
ในในละในลาว
โอ้ my god
อย่างน้อยอ่ะ
ฉันละเฮว
นั่นน่ะ
ของมึงอ่ะ
นั่นแหละตัวตัวนั้นตัวนั้นตัวนั้นก็บี
บังเอียดขอได้ไหมบังเอียด
ก็มึงเดี๋ยวไหน
มาไอ้นู่นก่อนก็ได้
ผมขอบังเอียด
เดี๋ยวก่อนนู้นไม่ได้ตุ้งเดียว
นั่นน่ะเสียตุ้งเดียวได้นู่นเล็กเร่ง
ไว้จับที่หลังบังเอียด
ไปก่อน ฮะ
นู่นเล็กเร่งตัวนู่น
ตีเลยนี่
ตัวนั้น
เออ
เออ
ร้อย
เล็กเองเอาไว้มูมีนเพื่อนไม่
ตัวแหลง
เออใช่ไหม
ต้องเตะ
ลวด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 
ผมขอบังเอียดว่าผมขอ
เอาเพื่อนตัวนี้ไปตุ้งมันกันดิ
จองแล้วโอ้
ไว้มูมีน
อ๋อ
เพื่อนมึงเห็นเล่นหมดละ ตุ้งตุ้งเอา
มันปลื้อตัวนั้นตกลงเอียด
ล่ามเอ้ยเอ้ยชื่อดีชื่อดีนี่
นั่นน่ะเมื่อกี้มันไม่มีก็ได้
ห้องนี้ไอ้พวก
สวยไงยังไง
นั่นน่ะสองตัว
พบไอ้เหล่าเสียง
แดงตรงไหนเราตัวนี้จ้า
แดงพร้องไม่รู้จักบ้องเรือถ้าแดงพร้อง แดงพร้องไม่รู้จักบ้องเรือ น้ำเค็มเอว
ของแท้เองจ้ะเนาะ
อืม
อุ้ยไม่ใช่แค่เองมันจ่ายเข้มข้อ
เพียงคอ
ตากล้องเราแผนต้องดีนะ ไปก่อน
ตีแล้วจังว่า เลยเอาได้ไหม ล้มแล้วล้มแล้วตอนนี้ล้มแล้ว
เห็นไหมเห็นไหม
บังเอียดขอ
เห็นไหม
เห็นแล้ว
นะตัวบังเอียด
ตัวนู้นก็ไปนู้นแล้ว
วิ่งวิ่งเข้าป่านั่นนะ
ขอหมดเลยเอียด
เลยอยู่นี่
บังระวังลงลงนี่ตุ่มปักแดง
ตัวนี้ไม่ใหญ่เลยแต่ว่าแต่ว่าสวย
บังดูหมอว่าเลี้ยงไหมปลาบัว
มาไงดี อันนี้
ไม่ใหญ่แต่สวยมันจะเอาก่อนเนาะ โอ้โหไม่ใหญ่แต่โอ้ยย่อไม่ใหญ่เลย มึงจ้า
ใหญ่เลเหมือนไม่ใหญ่อะไรพอเอาขึ้น
ตัวนี้พันโลพ่อเลยมึงจ้า
อืม
พันโลพ่อเลยมึงจ้า
เลเหมือนไม่ใหญ่นะ
บังเอียดขอดิ
ใจเย็นดีเดี๋ยวใจเย็นเย็น
โอ้ยหมดเลย
มันบอกมันทุกตัวเลย
ผมบอกในคลิปคลิปแรกแล้วบอกว่าโอ้ยหมดบอก
เออใจเย็นบังจ่าตัวนี้ผาลาโฮเลยบังจ่า
ไปเลย
ตากล้องถ่ายอยู่ไหม
ตายอยู่
ไปอยู่
อัลโหลบัดบังจ่าตัวนี้พาลาเฮเลยบังจ่าแปดสิบเก้าเซน บังจอ
โอ้
โอ้ติดดงด้วยติดดงติดดงพิเศษด้วยตัวนี้
ปิดปิดปิด
ใส่ไก่ด้วยไหม
บังมาด
ปิดชีวิต
บอกแล้วบังมาดไม่มา
บังบังหมาดเรียบร้อยแล้ว
บังจ่าเลยตัวนี้โหลสีเลสีตัวนี้พอพอพ่อพันนะ
บังหมาดว่าไม่ชวนเรา โอ้เหรอ
ตัวนี้ขอตามพ่อพันนะ
เหลืองเหลืองเออเหลืองเหลืองเลย
เลดง
ของมัง
เลตัว
แลดูอืม
เอียดนั่น
นี่ตัวนี้พ่อพันนะเลนี่
ของมังเอียด
ได้เลยมึงอย่าเดินอืมได้พอ
ของมังเอียดมัน
โอ้ตัวนี้พ่อพันเลยบังเกียร
พัน
ของใครอันของใคร
ตายเร็วใจเย็นไม่ต้องกลัว
อืม
อันของใคร
อืม
สู้ไอ้ ปิดคลิปเดี๋ยวมึงก็ให้เลยอีกทีหนึ่งมึงเขาจับก่อน
ใน ในทำท่าที่ที่เอาหน้าปก
ยาวยาวนู่นถ่ายเอฟซีมึงเยอะๆตัวนั้นก็สวยนะน้องมึงจ๋าเนาะ
นี่ครับ
อืม
อืม
อันของตัวนั้น
อืมดูอ่ะนุเต็มพายหมดแล้วทุกคน
เต็มไปเอาไว้หมดบ่อ
นี่ปลาโรยพี่
อืม
สวย
นะเลยนี่
อันนี้ของของใครนี่
อืมเต็มเต็มมือหมดแล้ว
อันนี้ของผมอันนี้ของมังเอียด
นี่เนาะตรงนั้นเออของเออมันเออ
เหลืองนั่นเลยตัวอืม
อันนี้ของมังเอียดอันนี้
อร่อยไหมลูกพี่
เราเด้งเกรฟเลยตอนนี้
อันนี้ของใคร
อืม
ปลาอร่อยไหมนี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่
ดงแดงเลย
ดุ้งเด้งเลยบัง
อืม
โอ้ระวังระวัง
นี่ ตัวนี้ก็ไม่ธรรมดาอย่าเอาแรงเอาแต่ที่ก็พอ
ไม่ธรรมดาเอออืม
แต่ที่แต่ละตัวถือไว้ลูกพี่ถือไว้
อืม
ตัวนี้ดุ้งเด้งเลย
อืมนี่นี่นี่เห็น
อันนี้ของของผมมัน
บอกเลยว่าหมดโบ
นี่นี่นี่ใจเย็น นี่นี่
ใจเย็นใจเย็นใจร่มร่มใจร่มร่ม
นี่นี่ นี่นี่ นี่แต่ละตัวอะไรนี่
อืม
ทุกคนคนนั้นกับลูกพี่เลยเล่ลูกพี่
อืม
เนี่ยเนี่ยตัวนี้ที่มึงตักให้เดี๋ยวใช่ไหมเนี่ยที่มึงตักให้เดี๋ยวพาดมาทำไหนทำไหนพาดมาทำไหนลูกพี่เล่ให้ดิ กล้องเทมาลูกพี่
อืมเดี๋ยวตัวนี้ดวงแดงเลยนะ
กล้องเทไหม อืม ใครสนใจสามพันแปดทักเจ็ดมา อ้าวยาวยาวยาว ถือไว้เป็ดได้ไหมนะอย่าให้ชัดนะอย่าให้ชัดนะ
นี่ของผมบังเอียด ไม่เป็นไรทำบุญให้เขา
ลาวลาวเรียกว่าพามาโบ้ลาวนู่นตวงลาว
ไม่มันอยากดูโอ้โหมันจ่าพวกนี้
พามาโบ้ลาวตวง
อันนี้ต้องเก็บใส่คลังมันจ่าโอ้โหออกมา
ไหนอ่ะ เห็นแต่ไกลเลยชุนมาแต่ไกลทุกคน
โอ้โหเล่สีเล่สีหางใจเย็นเ
ให้ผมไหมให้ผมไหม
นู่นชุนมาแต่ไกล
ดี๋ยวเล่นี่เก็บใส่คลังหมดเลยนี่เล่สี
ชุนมาแต่ไกลหล่อเหลืองเหลืองนั่นเลยเนาะ
เล่สีหาง ผ่านไหมตัวนี้สิ
ไหนไหนกล้องนี้กัน
โหเลยมั้ย
มึงจ่า
เหลืองเลยหึ่งเลยทุกคนอ๋อหล่อ
ขอบแล้วปื้ดเลยจ้าเนาะ
ดำปื้ดเลย
ถือไว้พี่ของแท้ไหม
ให้ผม
ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวมึงจัดให้ไม่ต้องกลัว
เอาไป ไปกันต่อ
อันนี้ของบังเอียดเลย
เออเดี๋ยวมึงเลือกให้ไม่ต้องคุยใจเดี๋ยวมึงตะโกนเลยนะเลยนะ
เอาไปกันต่อ
นี่ถ้าว่าตาม ตามคนที่ว่าจะไม่เป็นนั่นคือจบ
ดูว่าทุกคนนึง
มึงจ่า
แรกๆ
ฮะ
เลเลเลว่าไม่มีอะไรทุกคนดูเหลือง
นี่ว่า นี่นี่อุ้ย
นู่ทุกคน
บอกไปเลยบอกไปบอกว่าจับเอง
เนี่ยมึงด้วย
เหลือง
ด้วยนี่มึงจัดให้มันแล้วของแกไปเลย
ตัวนี้แดงอืม บังมาด
ลงกับบังเอียดนี่
เรียบร้อยแล้วบังมาดบังมาดว่าไม่ชวนแล้ว อืมเลยเหลือง
นี่ตั้งลงของผม
แล้วบางมาบอกว่าไม่ชวนนี่เดี๋ยวมึงจะ
เออ นี่ดูแดงนี่ตัวนี้ชอบนะตัวนี้ดูแดง
เอามึงจะเอ้ยมึงช่วยอย่ากลัวเลย
โอเคทุกคน อย่าลืมฝากกดติดตามช่องบังจ่าสตอรี่ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ อย่าลืมฝากเพลงวิถีคนเลด้วยนะครับ
ยัง
ปล่อยได้ไปสามอาทิตย์แล้วนะครับตอนนี้ ก็จะประมาณนี้ครับ
มีอะไรบ้างโรงเรียน